มองมาด้านหน้าเวทีนี่ครับ มองมาที่ด้านหน้าห้องอบรมนี่ครับ ภาพนี้ จะเป็นภาพสุดท้าย ที่น้องจะได้เห็นพี่เขายืนตรงนี้ เพราะพวกเขา กำลังจะหมดหน้าที่ และจากตรงนี้ไป มองพี่เขาไว้นะครับ คนเหล่านี้แหละครับ ที่เคยดูแลพวกเธอ เคยอยู่กับเธอ เคยหาข้าวเคยหาน้ำเคยลงโทษพวกเธอ เราเคยอยู่ด้วยกัน จากนี้ไป พี่ก็คงหมดหน้าที่ ไม่มีแล้วคำว่าพี่และครูฝึก พวกเขาหมดหน้าที่แล้ว แต่ก่อนจากตรงนี้ ก่อนที่พวกพี่จะไปจากตรงนี้ พวกเราทุกคน อยากเอ่ยคำคำหนึ่งกับน้องๆ คำคำนั้นก็คือคำว่า ขอโทษนะครับ ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นกับพวกเธอ อาจจะโหดไปบ้าง รุนแรงไปบ้าง หนักไปบ้าง แต่พวกพี่ นี่มีเจตนาจะคิดทำร้ายหรือทำลายน้อง เป็นเพราะพวกเราอยากให้เห็นทุกคน มีความกตัญญูสามัคคีและก็มีวินัย อย่าโกรธอย่าเกลียดพี่เขานะครับ ถ้าจะโกรธจะเกลียด พี่เหล่านี้ ขอให้โกรธให้เกลียดพี่เหินฟ้าคนเดียวนี่ เพราะพี่เหินฟ้าเป็นคนสั่งเหล่านี้ให้กระทำกับพวกเธอ อย่าเกลียดพี่เขานะครับ ขอให้พี่เขาจากตรงนี้ ไปด้วยความสบายใจ เพื่อไปทำหน้าที่อย่างสบายใจ ทิ้งความโกรธความเกลียดของพวกเธอ ไว้ตรงนี้นะครับ ก่อนจากกัน เราพบกันตรงนี้ บนเก้าอี้ตรงนี้ก็ด้วยเสียงเพลง พี่เหินฟ้าอยากจะร้องเพลงสักเพลง ให้พวกเธอได้คิด ว่าพี่เหล่านี้เขาจากตรงนี้เขาไปไหน เขาไปทำอะไร สิ้น การประชุม อบรม ลาก่อนนะครับทุกคน จงเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย ไปเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ ไปเป็นเด็กที่ดีของครูอาจารย์ คงไม่มีแล้วนะครับการฝึกโหดๆการลงโทษทีละสิบครั้ง เราคงจากกันแค่นี้ จากนี้ไป ก็คงไม่มีสีแดง ไม่มีสีเหลือง ไม่มีสีเขียว ไม่มีสีน้ำเงิน ไม่มีแล้วสีชมพู ไม่มีแล้วสีฟ้า ไม่มีแล้วสีม่วง และคงไม่มีสีแสด พวกเรา คงหมดหน้าที่เพียงแค่นี้ ขอให้ทุกคน จงรัก และสามัคคีกัน หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันนะครับ เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย ลาก่อนครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ โอ้ยอดชีวา ผมสิ้นสุด สำหรับ พี่เลี้ยงผู้ฝึกเพียงแค่นี้ ไม่มีงานเลี้ยงใดจัดแล้วไม่เลิกลา มีวันพบก็ต้องมีวันจาก จากกันวันนี้ มันอาจจะเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีหรืออาจจะไม่เจอกันอีกเลยก็ได้ มีน้องบางคน ร้องไห้ อย่าไปแย่เขานะครับ ร้องไปเลยครับถ้าอยากจะร้อง และเธอจำน้ำตาตรงนี้ไว้ด้วย ว่าเธอร้องไห้กับใครคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเธอไม่ชอบเขาเธอเกลียดเขาเขาเป็นตำรวจ เพื่อนอย่าไปแย่เขานะครับไม่เกิดกับตัวเองไม่รู้หรอก ว่าการที่คน ที่เคยอยู่ด้วยกัน ต้องจากกันไป ต่อไปนี้ สีแดงก็คงจะไม่มีพี่ใหญ่ ไม่มีพี่รอง สีเหลืองก็คงจะไม่มีพี่ยาวไม่มีพี่ปุ๊ก สีเขียวก็คงไม่มีพี่พี สีน้ำเงินก็คงไม่มีพี่จิ๊บ พี่นัท สีชมพูก็คงไม่มีพี่แซม สีฟ้า ก็คงไม่มี พี่สตอ ไม่มีพี่บอย สีม่วง ก็คงไม่มี พี่เหลิม สีแสดก็คงไม่มีพี่จ้าพี่ปลา พวกเขาหมดหน้าที่
ขอให้เธอกลับ
ขอทุกคนเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ ท้ายที่สุดนี้ พี่เหินฟ้าขออวยพรให้ทุกคน จงโชคดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตณที่นี้ จงปกป้องปกปักรักษาน้องของพี่เหินฟ้าทุกคน ขอให้ประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองทุกคน ลาก่อนครับ จากนี้ ขอเชิญพี่เลี้ยงผู้ฝึกเข้าไปหาเข้าไปลาน้องเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสิ้นสุดลงเชิญครับ
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตรา
ลาก่อนนะครับ
จนกว่าจะพบกันใหม่
ขอให้ทุกคนจงโชคดี
โบกมืออำลาสัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักผูกตรึงห่วงใย
พี่
ด้วยใจผูกพันมั่นคง
วันไหน
ด้วยความด
ที่คิดจะทำอะไรไม่ดีลงีไป
นั้นฝังตรึง
ขอให้ทุกคน นึกถึง
จากเดือน
วันที่อยู่ด้วยกันสี่วันนี้
ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ
โตกว่า ก็เป็นพี่
โอ้ความสงกลางไกล
เล็กกว่าก็เป็นน้อง เชื่อฟังพี่ครับโตกว่า
โอ้เดือนเอ๋
ก็ดูแลน้อง
ยเคยรวมสนุกกันมา
เราคือเพื่อนร่วมรุ่นกัน
แต่เวลาต้องพาให้เราจาก
ฝากคุณครู โรงเรียนวัดทองเพลงด้วยนะครับ
ไม่นานรอกนา
ถ้าน้องของผม
เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น
ทำอะไรผิด หนักบ้างเบาบ้างขอให้อภัยน้องพวกเรานะครับ
เพราะเรามั่นในสัญญา
จากนี้ไป
หากแผ่นดิน
ตรงนี้ก็คงเป็นเพียงอดีตแล้ว
ไม่ ฝัง กายจะสุขจะทุกข์เพียงไร น้องกายยิ้มสู่ฝันว่า รอยรักดวงใจ
มีโอกาสเจอพวกเรา
มันใน สัญ
ทักพวกเราด้วยนะครับ
ญา สร้าง
เราคงไม่ใช่ตำรวจที่น่าเกลียดน่ากลัวอย่างที่ใคร
นี่คือสัญญาของเรา
พวกเราอาจจะจำน้องๆได้ไม่หมด นะแต่ไม่เคยพวกพี่ทักพวกพี่บ้างนะครับ เอาครูฝึกกลับไปได้แล้ว น้องเขาเบื่อพวกท่านเนี่ยอยู่ก็ต้องถูกลงโทษถูกบังคับ เอากลับไปแล้วไป หมดเวลา เอาถามจริงๆเถอะ นะถ้ามีฝึกอีกจะฝึกไหม เออฝึก นะครับจะเอาเงินที่ไหนล่ะ งบประมาณก็ไม่มี นะครับรุ่นหนึ่งใช้สี่ห้าแสนเป็นอย่างน้อย นะครับ นะก็ฝากน้องๆด้วยวันใดโตขึ้นนะครับ สานต่อโครงการเยาวชนสัมพันธ์ที่ปีมีอยู่ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้านะครับ ฝากสานต่อด้วยนะครับ ผู้พี่เหินฟ้าก็คงจะหมดหน้าที่ นะครับตรงนี้
ใจเย็นๆนะยาย ยายใจเย็นๆ
อ้าวไหนใครอยากจะพบ พี่เลี้ยงครูฝึกอีกสักครั้งไหม ใครอยากพบบ้างยกมือ ยกสูงดิมองไม่เห็นเลยยกด้วยความจริงใจแบบตำรวจ เราเป็นตำรวจนครบาลจิ๋วแล้วเอามือลงแต่พี่เหินฟ้าคงทำไม่ได้แล้วเพราะหมดหน้าที่ แต่มีท่านหนึ่งนะครับที่จะอนุญาตได้ นะครับท่านเดียวเท่านั้น